เนื่องจากว่าทุเรียน มันราคาถูก อ้าวแล้วอย่างนี้นะเราจะไปต่อกันยังไง คุณผู้ชมอยู่กับเราที่นี่ครับ YouTube แม็กซาโก้ Channel สื่อออนไลน์ที่เกาะติดความเคลื่อนไหวด้านการเกษตร เพื่อเกษตรกรมืออาชีพ ก่อนอื่นเลยก็เหมือนเดิมแหละครับ ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามนะทุกข้อเสนอแนะ ที่ส่งเข้ามาทาง YouTube แม็กซาโก้ Channel เป็นจำนวนมาก ต้องย้อนไปนิดนึงครับใน EP ที่แล้วเนี่ยนะเรามาเกาะติดความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับความโกลาหลในเรื่องของทุเรียน นะครับเกี่ยวกับลับต่างๆที่โดนสั่งปิดก็คงจะได้คำตอบแล้วก็คงจะคลี่คลายเหตุการณ์นั้นลงไปด้วยดีวันนี้เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็มาเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับทุเรียนครับบอกเลยว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนไม่อยากให้พลาดกันอีกแล้ว เนื่องจากว่าทุเรียน นะครับ มันราคาถูก อ้าวแล้วอย่างนี้นะเราจะไปต่อกันยังไงต้องมาเอาคำตอบจากท่านนี้กันแล้วครับพี่แดงจากความโกลาหลเมื่อ EP ก่อนมารอบนี้ ทุเรียนมันถูกครับพี่มันยังไงฮะ
ครั้งที่แล้วอย่างนี้ครับเราออก YouTube ไปเกี่ยวกับเรื่องแล
ครับ ใช่
บก็เหลือประมาณ2แลบ
อือฮึ
ใช้ได้จริงๆก็แลบ 1-2 แลบเท่านั้น
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่าหลังจากที่เราออก YouTube ไปก็มีเสียงสะท้อนกลับมาก็ได้มาทั้งหมด10แลบแล้ววันนี้10แล้บแล้วครับ
อือฮึ อืม โอ ขอบคุณมาก
ก็พอที่จะ ทำการส่งออก
ๆครับ
ได้อย่างคล่องตัวขึ้นนะครับ
อืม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 
แล้วก็ มาคลิปนี้เมื่อ
อืม
ส่งไปแล้วทุเรียนเริ่มออกเยอะแล้ว
อือฮึ
ทุเรียนเริ่มมีแต่ว่าราคาเนี่ย
อือฮึ
มันลงทุกวัน
อืม
เกษตรกรก็ใจหายครับเพราะว่าเกิดความกังวลหลายๆเรื่องว่า
ครับ อือฮึอือฮึ
มันจะลงไปถึงราคาที่เท่าไหร่
อืม
นะครับเพราะว่า มันยากแก่การคาดเดา
ครับ
แล้วก็ปีนี้ทุเรียนเนี่ยเลื้อยไปจนถึงกลางกรกฎาคม
โอ้โห
ทุเรียนภาคตะวันออกนะครับ
ครับ
เลื้อยไปถึงกรกฎาแล้วมันจะลงช่วงไหน
อืม
มันจะขึ้นช่วงไหน
อือฮึ
นะครับแล้วถ้ามันราคาถูกจำเป็นต้องออกมาขาย
อืม
จะทำยังไง
อืมอืม
นะครับก็ มันจะต้องมีเขาเรียกวันตลาดแตก
นะฮะ
นะครับแต่ว่ามันมีวิธีการแก้ไข
อืม
นะครับแก้ไขด้วยหลายวิธี
ครับ
หลายแบบนะครับ
อือฮึ
คือทุเรียนเนี่ย วันที่27 เมษาย
ครับ
นราคาเขาจะ เริ่มทยอยลงราคา
อืม
นะครับณวันนี้ก็เริ่มลงแล้วครับ5 บาท 10 บาท
ครับ
แต่ก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ดีอยู่
อือฮึ
ราคา150 บาทต่อกิโลกรัม
อืมเกษตรกรรับได้
รับได้ 100ต่อไปก็จะเหลือ130 140 ขึ้นขึ้นลงลง
อือฮึ ครับ อืม
จนไปถึงราคา100 บาท
ๆครับ
ต่อกิโลกรัม
อือฮึ
หรือ คาดการณ์ว่าถ้ามันออกเยอะจริงๆอาจจะต่ำกว่า100 บาท
อืม
ต่อกิโลกรัม
ครับ
นะครับอันนี้หมายถึงว่าหมอนทอง
อืม
AB นะครับ
อือฮึ
ก็ เกษตรกรก็โทรมา
ครับ
หาผมว่าคุณแดงเราจะทำยังไงดี
อืม
เกษตรกรก็กลัวว่า มันจะต่ำกว่า100 ครับถ้าต่ำกว่า100ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็มันก็มีวิธีดังต่อไปนี้นะครับคุณต้นน้ำครับคือถ้าทุเรียนแตะราคา100
ครับ อาๆ อือฮึ
บาทเมื่อไหร่
ครับ
แนะนำอย่างนี้นะครับว่าอย่าขาย
อือฮึ
ไม่ต้องขายเลยครับถ้าไม่ขายมันก็ร่วงหล่นสิครับคุณต้นน้ำมันก็ต้องร่วงหล่น
อ๋อ ครับ
เราก็ต้องมีวิธี
อาๆ
การแฝงไว้
อ๋อ
ได้ 15-20 วัน
อืม
นะครับ ทุเรียนมันจะทยอยขึ้นราคาคือหลังจากวันที่ 10 พฤษภาคม
ครับ
นะครับแต่ราคาจะลงเนี่ยครับประมาณวันที่ 27 เมษายน
อืม
ราคาจะค่อยๆทยอยลงเรื่อยๆลงเท่าไหร่เราไม่รู้
อือฮึ ครับ
เราคาดเดายาก
อือฮึ
ไม่รู้ว่าทุเรียนออกมากน้อยถ้าชาวบ้านยิ่งตกใจมาก ราคาก็จะลงเยอะ
อื
เพราะฉะนั้นอย่าตกใจนะครับถ้าราคาต่ำกว่า100ห้ามขายโดยเด็ดขาด
ม ครับ อือฮึ
แฝงไว้ในสวนครับ
อือฮึ
ถ้ามันร่วงล่ะ
ครับ
ถ้าร่วงก็ปล่อยให้ร่วงครับ
อือฮึ
ต้นหนึ่งถ้าร่วง 1-2 ลูกเนี่ยเรารับได้
อืม
นะครับถ้ามันร่วงหลายลูกเนี่ยเราก็จำเป็นต้องตัดขายแล้วแหละเพราะมันแก่จัด
ครับ อืม
มันก็มีวิธีว่า ถ้าเราแฝง
ครับ
น้ำหนักมันจะหายไหม
อา
ชาวบ้านก็ต้องตั้งคำถามไว้
ครับ
ต้องแฝงไว้แบบไม่ให้น้ำหนักหาย
อือฮึ
อันที่หนึ่ง
ครับ
นะครับอันที่สองเนี่ยเมื่อแฝงไว้แล้วทุเรียนมันแก่ดี
อืม
ขายยังไงก็ได้ราคาครับคุณต้นน้ำครับก็
ครับ
มันแฝงไว้ได้10 กว่าวัน
อือฮึ
ต้องใช้ซือฟานพัด
อืม
กับแม็กแคลโกบวกกัน
ครับ
ฉีดทุก 5-7 วัน
อืม
ฉีดไปเรื่อยๆนะครับวิธีการแฝงทุเรียนนะครับ
ครับ
แล้วให้น้ำอ่อยไปเรื่อยๆที่สำคัญอย่าฉีดยาฆ่าหญ้าโดยเด็ดขาด
อือฮึ อื
นะครับ
ม
ถ้ากลัวสวนรกก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัด
ครับ
ถ้าฉีดยาฆ่าหญ้าจะทำให้ทุเรียนกลายเป็นไต
โอ้
เนื้อจะเป็นไตแข็งๆมันจะสุกสม่ำเสมอไม่พร้อมกันทั้งแปลง
อาๆๆๆ ครับ
มันจะสุกบางภูก็สุกบางภูก็เป็นไต
อือฮึๆ
อันนี้คือการใช้ยาฆ่าหญ้าผลจากยาฆ่าหญ้ามันมีผลกระทบ
อืม
นะครับ ส่วน หลายๆสวนก็กังวลใจว่า
ครับ
ถ้ามีคราบยาล่ะ
อืม
ทำยังไงตอนนี้สูตรยาสารพัดออกมาเลยล้างคราบยาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นสารพัดเลยคราบยาที่เกิดจาก
อะฮะ
แคลเซียม
ครับ
เกิดจากตัวโบรอนเกิดจากยาฆ่าแมลงที่ไม่ใช่ยาผง
อือฮึ
ไม่ใช่ปัญหา และไม่ใช่ประเด็นนะครับไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเห็นแล้วไม่สบายใจก็ใช้
ครับ อืม
ตัวฟังกี้ของเม็กซิโกนะครับ
อืม
ใช้200 ซีซีถึง300 ซีซีผสมน้ำ200 ลิตร
ครับ
ฉีดไปที่ลูกเลย
อือฮึ
นะครับก็ จะทำให้ คราบยาที่ติดที่ลูก
ครับ
ออก
อืม
นะครับ หรือว่าถ้าฉีดไปแล้วฝนตกมาทีนี้เกลี้ยงเจาะสวยเลยครับจะไม่มีคราบยาเลย
อะฮะ อ๋อ
เพราะว่าฟังกี้เนี่ยเป็นสารกลูตาราดีไฮด์
ครับ
เป็นสารที่กำจัดเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัส
อือฮึ
เป็นสาร สำหรับ ล้างเครื่องมือแพทย์อยู่แล้ว
ใช้ทำความสะอาดโรงเรือนได้
ทำสะอาดโรงเรือนได้ทำสะอาดเครื่องมือแพทย์อยู่แล้ว
อืม อือๆๆๆ
เมื่อทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์เนี่ยพอไปฉีดที่ลูกปั๊บเนี่ยเขาจะลดแรงตึงผิว
อือฮึ
ของ ไออนุมูลที่เป็นผง
ครับ
พอลดแรงตึงผิวเสร็จเขาก็จะชะล้างคราบไคล
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่เกิดจากเชื้อราสิ่งที่เกิดจากสารเคมีสารยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับเขาก็จะชะล้างออกไปเลย
ครับ อืม ครับ
แล้วข้อดีของเขาคือได้ ป้องกันและกำจัดเชื้อราทั้งเชื้อราชั้นสูงและเชื้อราชั้นต่ำได้ด้วยเช่นฟิวซาเรียม
อือๆๆ อื ม
พวกของ ไฟทอปธอรา
ครับ
ได้อีก
อืม
แล้วสามารถส่งไปอย่างต่างประเทศโดยไม่มีสารแคดเมียม
อืม
ไม่มี BY2
อืม
เพราะว่าเขาเป็น สารที่ปลอดภัยกับมนุษย์
อืม
ถ้าไม่ปลอดภัยเขาไม่ไปล้างเครื่องมือแพทย์หรอกครับคุณต้นน้ำ
อือฮึๆครับ
นะครับอันนี้คือตัวฟรังกี้
อืม
ของเม็กซิโก
ครับ
แต่ถ้า ท่านจะแฝงทุเรียน
อืมๆ
นะครับแฝงทุเรียนท่านต้องใช้ แมคแคลโกกับเซอร์ฟานพัทอย่างละ200 ซีซี
อือฮึ
ถึง300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับแมคแคลโก300
ครับ
ซีซี
อือฮึ
เซอร์ฟานพัท300 ซีซี
อือฮึ
ต่อน้ำ200 ลิตรฉีดเพื่อแฝงไว้ไปเรื่อยๆครับ
อือฮึ
เขาจะยืดระยะเวลาไปได้15 วัน
ครับ
แล้วทำให้เนื้อทุเรียนเนี่ยเหลือง
อือฮึๆ
แล้วรสชาติดี
พี่แดงถามเสริมในการฉีดนะพี่ลักษณะการฉีดทั้ง แมคโครโกและเซอร์ฟานพันต้องฉีดจี้หรือยังไงพี่
ฉีดไปที่ลูกเลยครับ
ฉีดไปที่ลูกเลยเนาะ
ครับอย่าลืมใช้ Z9 นะครับ
ยาจับใบ
ยาจับใบอย่างดีของแม็กซาโก้นะครับเป็น
อ่า
ตัวซิลิโคน
อือฮึ
14%
ครับ
นะครับก็ฉีดไปที่ลูกเลยมันจะ ออสโมซิสเข้าไปในต้นในลูกเลย
ดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว
ดูดซึมอย่างรวดเร็วเลย
อืม
แล้วทำให้เนื้อในเหลือง
อ๋
น้ำหนักไม่หายเปอร์เซ็นต์แป้งดีน้ำหนักไม่หายเขาก็จะแฝงอยู่อย่างนั้นครับ
อ่า อือฮึ
อยู่ได้ 15-20 วัน
อืม
นะครับอันนี้คือถ้าแพงเราก็เอามาขาย
ครับ
ถ้าถูกเราก็ไม่ขายแล้วก็ฉีดยาตัวนี้
อืม
เป็นตัวพยุงไว้ก่อนนะครับถ้าลูกร่วงไม่ต้องตกใจปล่อยให้ร่วงไปเลย
ครับครับ อืม
มันจะร่วงรุ่นพี่รุ่นน้องยังเหลือเยอะ
อือฮึ
แล้วไอ้ลูกที่มันอยู่ในต้นทั้งหลายแหล่เป็นลูกรุ่นน้องรุ่นหลานลูกมันมีหลายรุ่นไง
ครับ อ่าฮะ
พวกนั้นก็จะทำให้เกิดการขยายพู
อืม
แล้วก็ทำให้พูเต็ม
อือฮึ
เนื้อเหลือง
โอ
นะครับแล้วก็ในเขตจังหวัดตราดเนี่ยก็จะมีร้าน
้
มี ที่เขาพนมพริกนะครับร้านชื่อเจ้าของร้านชื่อคุณโอ๊ตเขาขายอยู่
ครับ อือฮึ
นะครับอยู่ตรงเขาพนมพริกแล้วที่แสนตุ้งก็จะมีขายที่ร้านพี่แป๊ะ
ครับ
เทพนิมิต
อืม
นะครับส่วน ที่บ่อไร่นะครับก็จะมีขายที่ร้านพี่วี
ครับ
ร้านพาคินนะครับพวกจะมีขายอยู่
อือฮึ
ส่วนขึ้นมาทาง จันทบุรีเนี่ยก็จะมีร้านเจ๊ตู่กองจินดา
ครับ
ขายแล้วก็มี พี่เล็กมะขามนะครับ
อือฮึ บ้านเกษตร
ชื่อบ้านเกษตรนะครับก็จะขายตรงนี้ถ้าขึ้นไปทางระยองก็จะมีร้านจิรวรรณ
อืม อ่า
จิรวรรณขายอยู่คุณจิรวรรณเขาจะอยู่ตรงนั้น
ครับ
ช่วยขายนะครับส่วนท่านใดนะครับไม่สามารถที่จะหาสินค้าเหล่านี้ได้ก็ส่งโทรมาที่บริษัทพี่ต๋องเนี่ยครับเบอร์
อือฮึ ครับ
084 333 7333 พี่ต๋องก็จะบริการส่งให้ถึงที่
อือฮึ
นะครับในกรณีที่คุณไม่หาซื้อตามร้านค้า
คือไม่ทั่วถึงว่าเนอะอืม
ไม่ทั่วถึงก็สามารถซื้อได้
ครับ
นะครับก็เป็นทริคดีๆ
อือฮึ
จากของแม็กซาโก้เรา
ครับ
นะครับส่วน สาเหตุนะครับที่ บางทีเปอร์เซ็นต์แป้งดีนะครับ
ครับ
ทุเรียนเนี่ย แล้วเนื้อยังขาวอยู่
อืม
เก็บขายไม่ได้
อือฮึ
ก็ใช้สูตรนี้แหละครับ
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันเซอร์ฟานพัทบ
อ๋อ
วก
แมคคาโก
แมคแคลโกของเราเนี่ยครับมันจะทำให้สีมันเข้าไว
อือฮึ โอ้
เปอร์เซ็นต์แป้งได้แต่สีไม่เข้านะครับ
อ่าฮะ
ก็จะทำให้น้ำหนักดีด้วยแล้วสีเข้าดีนะครับ
อือฮึ ครับ
มันก็มีหลายส่วนนะครับที่ หลายๆคนก็ถามว่าแล้ว ทุเรียนเนี่ย ตอนนี้คนจีนเข้ามาเยอะมาก
อือฮึ
ที่ประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ปัญหาของคนจีนเขาก็มีเยอะนะครับคุณต้นน้ำปัญหาของเขาคือเขาเอาเงินเข้ามาไม่ได้
อือฮึ อืม
นะครับมันต้องถูกการตรวจสอบเนี่ยหลายขั้นตอน
ครับ
ทำให้เงินเนี่ยล่าช้ามาก
อือฮึ
ทำให้ราคาทุเรียนเนี่ย มัน พอไม่ได้ตังเข้ามาซื้อเนี่ยลูกทุเรียนมันลงราคาทุกวัน
อือฮึ
นะครับก็มีประเด็นหลายประเด็นแล้วก็ ส่วนล้งคนไทยเนี่ย
ครับ
มีประมาณ20ล้ง
อือฮึ
20% ไม่ใช่20ล้งนะ
อือฮึ
จาก 1,400 ล้งเนี่ยจะมีล้งคนไทย
ครับ
20% ส่วน 80% เนี่ย เป็นล้งคนจีนเกือบหมด
อ
นะครับ
ื
แล้วก็เป็นส่วนใหญ่ก็ล้งแท้จริงของคนจีนก็มีล้งเช่าก็มี
ม ครับ
นะครับล้งเช่าเนี่ยก็จะรับจ้างทำให้คนจีนในกิโลละ10 บาท
อือฮึ
ถึง12 บาท
อืม
ต่อกิโลกรัมอันนี้เป็นล้งรับจ้างทำให้คนจีนเขา
ครับ
ก็รอเงินก้อนนี้เข้ามา
อือฮึ
ก็อยากจะวิงวอนนะครับว่า ธนาคาร
อืม
ถ้าอยากให้ทุเรียนราคาดีเนี่ย ต้องปล่อยเครดิตให้กับล้งคนไทย
อืม
อย่างล้ง 3D เราเนี่ยมูลค่าประมาณ
ครับ
40-50 ล้าน
ครับ
เรากู้เงินจากธกส.ได้4 ล้านบาท
อืม
ซึ่ง มันได้แค่ 10%
อะฮะ
นะครับผมว่ามันน้อยในการที่จะไปต่อรองกับคนจีนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องนี้มีหลายคนเคยออก YouTube แล้วก็บอกทางรัฐบาลไปแล้ว
ครับ
เรื่องนี้ไม่ยากครับแก้ไม่ยากก็ให้ทางรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย
อือฮึ ครับ
สั่ง ธนาคาร
อืม
นะครับเขาก็จะปล่อยเงินกู้มาเท่านั้นเอง
อือฮึ
บอกว่าถ้าเป็นล้งทุเรียนเนี่ยถ้าปล่อยเงินกู้ให้ล้งทุเรียนในการที่จะส่งออกได้เอง
อือฮึ
หรือไปต่อรองกับคนจีน
ครับ
นะครับก็จะทำให้ราคาทุเรียนเนี่ยดีขึ้น
อืม
นะครับอันนี้ก็วิงวอนส่วนท่านผู้มี ส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
ตรงนี้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
อือฮึๆ
ทำให้ทุเรียนของเกษตรกรเนี่ย ยังมีราคาที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้
อือฮึ
ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าจะแฝงไว้ต้องใช้แมคแคลโกกับเซอร์ฟันพัท
ครับ ครับ อือฮึๆ
นะครับถ้าล้างคราบก็ต้องใช้ฟังกี้
อือฮึ
ของแม็กซาโก้
ครับ
นะครับผม
อ่ะนี่แหละครับเรื่องราวสำหรับวันนี้ก็อย่างที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับว่า เกี่ยวกับราคาทุเรียนนะทุเรียนราคาถูกแล้วไปต่อได้ไหมไปต่อได้นะครับอย่างที่พี่แดงได้แนะนำก็คือให้ใช้ ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้นะครับแม็กคาโกเซอร์ฟานพัทแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าฟรังกี้ในเรื่องของการกำจัดคราบนะจะช่วยให้ทุเรียนเนี่ยครับนะฮะรูปทรงสวยนะฮะและที่สำคัญนะครับใช้แม็กคาโกกับเซอร์ฟานพัทเนี่ยนะทุเรียนจะเข้าสีดีน้ำหนักไม่ลดนะครับความแก่ได้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผลิตภัณฑ์ที่ได้แนะนำไปแล้วก็เทคนิคในเรื่องของการใช้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่แดงด้วยสำหรับครั้งนี้ครั้งต่อไปเราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องใดฝากติดตามกันด้วยก็ต้องนะฝากให้คุณผู้ชมนะครับ นะไปอัปเดตกันหน่อย ที่ YouTube Max Sago Channel รวบรวมเรื่องราวด้านการเกษตรพันกว่าเรื่องกันแล้วเข้าไปดูไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อที่จะได้อัปเดตเรื่องราวใหม่ๆได้ก่อนใครนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามกับเจ้าหน้าที่โดยตรงเลยนะฮะที่ศูนย์วิชาการแม็กซาโกหมายเลขโทรศัพท์จำง่ายๆครับ 084 333 7333 ครับ